คือตอนแรกอะบอกตรงๆเลยว่าไม่รู้จัก Solargard เพราะว่าแบบเป็นผู้หญิงอะเนอะแบบจะไม่ได้ค่อยแบบ research หาข้อมูลแบบว่าต้องยี่ห้อไหนติดฟิล์มอะไรขนาดนั้นนะคะตอนรถติดแบบอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าแบบเอ้ยแบบรถคันนี้รถคันนั้นเขาก็ติดฟิล์มแบบมันจะมีเขียนอยู่ว่า Solargard อะไรเงี้ยแล้วก็มาเห็นว่าเพื่อนตัวเองก็ใช้อะไรเงี้ยก็เลยถามว่าแบบติดมานานแค่ไหนแล้วมันดีไหมที่นี่แบบติดเนียนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนเราอะก็คือว่าเขาติดกันแทบทุกคนเลยอะเราก็ต้องติดแล้วไหมอะแปลว่ามันดีจริงเพราะว่ามีคนใช้เยอะมากๆเลยอะค่ะ
แล้ววันนี้นะคะแจมก็มารับรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ครั้งแรกที่เห็นนะคะก็คือดูสิคะความเงางามความแบบเนียบกริบนะคะ คือมองไม่เห็นเลยว่าแบบมีรอยต่อหรือรอยเคลือบอะไรเลยค่ะ แล้วส่วนด้านในรถนะคะ ก็คือแจมเลือกเป็นฟิล์มที่อยากได้ค่อนข้างเป็นความ p r i v a t ค่ะ แต่ว่าพออยู่ข้างในค่ะ เราไม่ได้รู้สึกว่ามันมืดนะ รู้สึกว่ามันสว่างปกติเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาติดฟิล์มกับที่ Solargard นะคะ คือเห็นงานแล้วก็คือสมแล้วค่ะที่เป็นช่างอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ แล้วสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะติดฟิล์มให้กับรถนะคะ ก็เข้ามาที่ Solargard นะคะ เข้าไปดูที่เพจได้เลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าจองคิวกันหน่อยนะคะ เพราะว่าคิวแน่นมากๆเลยค่ะ สมแล้วค่ะที่เป็นฟิล์มระดับโลกเลยนะคะ